เดี๋ยวมาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับอีก20 นาทีเต็มๆครับ ยิงยัดมาลูกนี้โอ้โหเอกนี่ใกล้เคียงครับ โอ้จังหวะยิงบอลโค้งครับเมื่อสักครู่ครับเป็นลูกเก่งเลยครับบอลยิงจากแถว2ครับ ในครึ่งเวลาหลังตอนนี้เปลี่ยนเอาแม็กลงมาครับสำหรับ ทางด้านสมาคมรักธรรมครับ แล้ว แม่ถอดเอาเซนเตอร์ฮาล์ฟ ทางด้านคอลิสออกไปครับเอาเพชรมายืนเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนครับ แกสวยครับ กลับไปตั้งกันใหม่ครับคิด ทิ้งยาวขึ้นมาซ้ายตุ๋ยเปิ้ลจังหวะเดียวลูกนี้ จังหวะจับบอลนี่จับแล้วก็บอลห่างไปนิดนึงครับ เก็บกลับลงมาครับจังหวะนี้จับบอลไม่ค่อยดีครับ ตูมยัดเข้ามาตุย ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ค่อยๆเซตขึ้นมาครับนิธิ ตุย โอ เปิดโอ้โห ลูกนี้ไอเดียดีครับพยายามจะเปิดข้ามหัวกองหลังแต่ว่าบอลมันมาต้องบอกว่าแรงไปหน่อยครับ เพชร เคาะสั้นๆมา เปิดเอาจะไปหลอกลูกนี้มา เล่นกันเกือบจะทำของง่ายให้กลายเป็นของยากครับมาสำหรับสมาคมรักธรรม ตูมครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเตยตรงกลางว่างเลยครับนุ้ยทางซ้ายว่างอยู่ครับแม็ก ขยับแล้วไหลออกมาทางซ้ายครับเติ้ล เปลี่ยนแกนไม่ถึงแล้วจะสวนกลับกับนิธิโอ้แต่ให้บอลลูกนี้ไม่ตรงเพื่อนครับ ถ้าลูกเกมยังเป็นแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าสกอร์ยัง 0-0 นี่แหละลูกเกมโอ้อึดอัดแล้วก็กดดันพอสมควรครับสำหรับทั้งสองทีม เปิดยัดเข้าในมาไม่ถึง แม่แต่จังหวะสุดท้ายนี่จับบอลไม่อยู่กล้อง เป็นบอลทุ่มกันด้านขวาครับของนิธิเล่นสั้นครับ พาหลบมาสวยครับแล้วเปิดโอ้โหปั่นซ้ายก้อยไต่เส้นมาไม่ออกด้วยครับตุยหลุดขึ้นมาแล้วเปิดยัดมาไม่ผ่านเพชรครับโอ้ยังดักได้ดีครับแล้วจะสวนกลับครับสมาคมวัฒนธรรมเพชร ล็อกมาเองครับตอนนี้เราให้ทางซ้ายว่างเลยครับแม็กล็อกกลับมาแล้วเปิดยังไงครับค้ำกันอยู่ เปิดไม่ผ่านครับจังหวะสอง นุ้ยล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วจิ้มที่บอลครับโอ้โหแล้วไปดึงจากด้านหลังครับโอ้โหนี่ต้องระวังเลยครับ ให้เป็นลูกฟาวไปเลยครับสำหรับผู้ตัดสิน จังหวะแบบนี้โอกาสจะโดนใบเหลืองก็มีครับแต่จังหวะนี้ผู้ตัดสินยังไม่ว่าอะไรครับน่าจะไปเตือนผู้เล่นของสมาคมรักธรรมไว้ก่อนครับ เอาละครับเป็นฟรีคิกครับบริเวณกลางสนามครับคิด เปิดไม่ผ่านกำแพงครับแล้วดูว่าจังหวะนี้ ไม่ทันครับต้องพยายาม speed สุดตัวเลยครับโอ้ ให้ตรงกลางว่างครับตุยทางซ้ายมีเติมขึ้นมาเอกยิงลูกนี้โอ้เอ้าติดเซฟแล้วมาตัวนิทิศออกหรือเปล่าครับ โอ้โหน่าจะมาโดนนิทิศออกจังหวะเมื่อสักครู่โอ้โหเอกยิงตรงกรอบด้วยครับ แต่จังหวะสุดท้ายครับยังไงครับ เป็นเตะมุมครับโอ้โหผู้ตัดสินนี่ ชี้เป็นเตะมุมครับโอ้เป็น corner kick ครับ นี่ก็ต้องดูสัญญาณมือจากผู้ตัดสินครับหลายๆครั้งนี่บางที อาจจะสับสนเล็กน้อยครับดูสัญญาณจากผู้ตัดสินครับ ย้อนกลับมายิงชันแลบ ย้อนกลับมาเอกอีกทีนึงเข้าซ้ายกลับมาเอกยิงสวนโอ้โหเสาแรกผู้สามตูยัง super save ครับมาจังหวะนี้ยังปัดทิ้งออกไปได้ครับเสาแรกยังไม่พลาดครับเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของนิธิศเปิดยัดเข้ามาไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับ เต้ยให้ไม่ดีครับตุย พามาเองครับทางซ้ายแล้วเปิดโอ้โหก็ยังล้มตัวปัดทิ้งได้ครับ โอ้ตอนนี้กดดันหนักเลยครับสำหรับทางด้านนิชิตครับ ทางซ้ายเตะมุม3ครั้งติดต่อกันแล้วครับ เปิดยัดมาตรงกลางไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับอ้าวยังดักได้ครับให้มาเอก ออฟกลับไปตั้งกันใหม่ครับ คิด ทิ้งบอลยาวโอ้โหสวยด้วยครับเอก เก็บได้แล้วไหลไม่ผ่านจังหวะแรกจังหวะสองยังได้อยู่แล้วยิงโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับด้วยซ้ายครับโอ้นี่ข้างถนัดด้วยครับจังหวะนี้ พยายามจะยิงเสาแรกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ชี้บอกมาทางซ้ายครับแม็ก บังอยู่แล้วจิ้มลูกนี้ โอ้โห ผู้ตัดสินให้เป็นบอลทุ่มกับสมาคมวัฒนธรรมครับเล่นสั้นครับนุ้ยโอ้โหสั้นเกินไปครับแต่ว่าจังหวะเปิดลูกนี้ไม่ดีครับ พยายามจะย้อนกลับหลังไปตั้งกันใหม่ครับ กล้องคุมยัดเข้ามา แปะออกทางซ้ายแล้วล็อกอีกทีครับกล้องดูว่าสับซ้ายสับขวาอยู่ให้ตรงกลางมาปล่อยไหลไปตั้งกันใหม่ครับสมาคมวัฒนธรรมเติ้ล มองข้างหน้าอยู่ นุ้ยโอ้โหแปะลูกนี้แหมเกือบไม่ทันครับอ้าวออกไปแล้วครับโอ้โหจังหวะไปแม่บอลติดขาอยู่แล้วใจเย็นไปหน่อยครับต้อง ปล่อยบอลแล้วก็ชะล่าใจครับออกข้างตัวเองครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับคิด เพราะ ค่อยๆดูครับเซตกันขึ้นมาครับสำหรับนิธิก็ไม่เร่งจังหวะของตัวเองครับพยายามเล่นไปตามจังหวะของตัวเองแล้วเปิดยาวลูกนี้ไม่แม่นครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับสมาคมรักธรรมเล่นเร็วเลยครับไหลขึ้นมาทางซ้ายครับเพชร ขยับหลอกล่ออยู่ไหลทางซ้ายกล้องมีพื้นที่ครับ ดูครับโดนตามนะ สองคนครับยืนขวางอยู่ครับขึ้นไม่ได้ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ สมาคมรักธรรมแม็กจากซ้ายไปขวาแล้วยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห จากวิงแบ็กด้านซ้ายไปอยู่ทางขวาเลยตอนนี้เรียกว่า ตำแหน่งนี้ไม่มีตายตัวเรียกว่าไปสลับตำแหน่งกันได้ตลอดเวลาครับสำหรับสมาคมรักธรรม ทิ้งบอลยาวมาที่ว่างแล้วปล่อยบอลตกลูกนี้ พักอกแล้วออกข้างไปผู้ตัดสินให้เป็นแค่ลูกทุ่มเท่านั้นครับ ไม่ได้ว่าอะไรครับเป็นลูกทุ่มในด้านขวาของนิธิครับจังหวะว่าเหมือนไปสะกิดกันนิดหนึ่งครับ ตุยให้ทางขวามาขอเปิดเสาแรกลูกนี้รับเข้าซองแล้วจะสวนกลับครับสมาคมธรรม ให้เร็วมาตรงกลางครับต้องพักด้วยหัวเข่าแล้วก็จังหวะนี้โดดลุม3คนครับเสียบอลกลับมาให้นิธิครับโอ้จับไม่ดีครับลูกนี้เตะออกข้างไปเองครับ ทุ่มเร็วเลยครับสมาคมธรรมเพชร เจอลุม2ครับไปได้ครับ3คน ลูกนี้แม่ยังเตะทิ้งออกไปจังหวะสุดท้ายยังมาถึงเร็วครับตุย ตูมยัดเข้ามาตรงกลางครับเพชร โอ้โหดูว่าตอนนี้จะเจาะยังไงครับสมาคมธรรม หลบมาหนึ่งครับ เพชร ให้ตรงกลางแล้วโอ้โหยิงไม่เต็มครับนุ้ย จังหวะสองยังเป็นของสมาคมธรรมครับโอ้ตอนนี้ปลุกเป็นชุดเลยครับ เติ้ล ไหลทางซ้ายมาเพชร เปลี่ยนแกนถึงด้วยแล้วทางขวาแม็กเอาตั้งป้อมเปิดยัดเข้ามาตรงกลางไม่ถึงครับติดคิดแล้วจะสวนกลับให้บอลติดจังหวะสุดท้ายแปกลับมาตั้งกันใหม่ครับต้อง ยิงซ้ายลูกนี้โอ้โหคิดยังล้มตัวขวางไว้ได้ครับ จังหวะนี้ถ้าไม่ขวางไว้โอกาสที่จะตรงกรอบเบรกมีสูงครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามครับ จะมีการเปลี่ยนตัวให้เพื่อนออกมาเลยครับให้สัญญาณครับใครจะออกครับบอกเพื่อนเลยครับ โอ้จะถอดศูนย์หน้าออกแล้วตอนนี้ครับ เอาไอซ์ลงไปครับ ไปมุมย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับแถวสอง เติ้ลยิงไกลลูกนี้เอ้าไปโดนพวกเดียวกันเองครับ จังหวะสุดท้ายเป็นลูกทุ่มของนิธิครับ ตุย ล็อก ให้สั้นๆมาตุยแล้วชิปมาจังหวะนี้พักสวยครับนิธิ ต่อส้นในฉลับออกข้างไปลูกทุ่งครับเล่นเร็วว่าตุย บังอยู่โอ้โหโดนล้อมหน้าล้อมหลังนี่ต้องวนกลับมาตั้งกันใหม่ครับคิด ทิ้งบอลยาวเข้ามาลูกนี้แต่ต้องโอ้โหนี่ครับ ต้องปัดทิ้งครับไม่ไว้ใจครับดูครับโดนมากดดันครับกองหน้าของนิธิครับเข้าไปพัวพันอยู่ครับ เป็น corner kick ครับเปิดเร็วมาเสาแรกไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับโอ้น่ากลัวครับจังหวะนี้ให้ตรงกลางมากล้องแตะแล้ว เข้าซ้ายยังยิงไม่ได้ครับกล้องคืนกลับมาตุย ล็อกเข้าขวาอีกทีแล้วเปิดฉลับจังหวะสุดท้ายโอ้โหยังแตะทิ้งออกมาได้ครับกล้องโอ้โหดูครับเก็บบอลแรกดีมากครับ ไอ้ให้ตรงกลางโอ้โหดักสวยครับเพชรแล้วตัวลุม2คน แต่ที่บอลครับแล้วดูครับหลุดขึ้นมา3คนจังหวะนี้ให้ตรงกลางมาตุยเข้าซ้ายใส่ไม่ไหว ยังไงครับตุยยิงแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ทิศนี่ครับโอ้จังหวะนี้ดูเจ้าตัวสะใจเลยครับ3คนเอาไม่อยู่ครับกองหลังของทางด้านสมาคมรัฐธรรมครับ โอ้ดูครับกล้องนี่ลงมาช่วยเกมรับด้วยจังหวะโดนสวนกลับครับเมื่อสักครู่แต่ว่านี่ครับ ตัวตรงกลางนี่เป็นตั้นครับ ดวลกับทางด้านตุยครับโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่บังที่บอลครับแล้วก็ ยิงลูกนี้เข้าไปครับเรียกว่ากลับตัวยิงเลยครับ โอ้ใช้โอกาสไม่เปลืองครับแล้วขึ้นนำสมาคมรักธรรมไป1-0โอ้โห สกอร์แบบนี้สมาคมรักธรรมต้องบอกว่าโอ้เสียหายครับถ้าเกิดเกมนี้ไม่ได้แม้แต่แต้มเดียวออกไปนี่ลำบากแน่นอนครับ โอกาสที่จะไปลุ้นให้นครชัยพลาสติกแพ้นี่ต้องบอกว่า เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรครับ เราดูกันตอนนี้ชิปขึ้นมาทางขวาครับทันหรือเปล่าครับไอ้เอ้าแล้วบอลโอ้โหผู้รักษาประตูออกมาผิดจังหวะครับ โอ้นี่จังหวะออกมาตัดบอลแล้วออกมาผิดจังหวะครับบอลกระโดดแล้วข้ามหัวผู้รักษาประตูไปปัดได้ปลายมือแต่ก็วิถีบอลยังตรงกรอบครับ 2-0 ครับนิธิศโอ้โหนี่ขึ้นนำไป2ประตูครับ2ประตูติดต่อกันไม่ถึงนาทีครับโอ้โหนี่เรียกว่าทำ โอ้กองเชียร์นี่ของสมาคมธรรมเรียกว่าโอ้โหเจอ2ลูกติดต่อเข้าไปแบบนี้ เรียกว่ายากเลยครับ เรียกว่าตอนนี้ทีมที่ไล่หลังมานี่ที่3ที่4ที่5ที่6นี่ ตอนนี้เริ่มจะมองถึงที่อันดับ2ได้แล้วครับถ้าเกิดเกมนี้สมาคมรักธรรม ไม่ได้แม้แต่แต้มเดียวออกไปนี่ยากครับแต่ว่าเวลายังมีครับ ขึ้นทางซ้ายอีกทีครับหน่วยยิงโอ้โหลูกนี้ชันแหลบออกหลังครับไปเตะมุมทางด้านขวาครับโอ้โหตอนนี้มีเวลาเท่าไหร่ต้องรีบแล้วครับสมาคมรักธรรม โอ้โหดูครับมาเสีย2ประตูติดต่อกันครับไปเสียสมาธิกันด้วยครับ เปิดยามาเสา2เปิดยัดกลับมาเสาแรกทีนึงครับ บอลออกหลังไปแล้วจังหวะสุดท้ายเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ จะมีการเปลี่ยนตัวเขาด้านข้างสนามครับ ใครจะออกครับมาแล้วครับบอลด้านข้างสนามครับ เอาเต้ยออกครับตอนนี้ต้องแข่งกับเวลาด้วยครับทางด้านสมาคมรัฐธรรมครับโอ้เต้ยวันนี้เรียกว่าไม่มีบทบาทกับเกมรุกของสมาคมรัฐธรรมเลยครับ เป็นกล้องนี่มีบทบาทมากกว่าแต่ว่าวันนี้ยังจบสกอร์ไม่ได้ครับ แล้วโอ้โหจังหวะนี้ยิงไปยังติดนิดนึงครับกลับมาตั้งกันใหม่ครับนิธิ คิด โอ ออฟ ให้ขนาดเส้นมาแล้วโอ้โหแตะลอดขามาสวยหน่อย ไหลแล้วก็ยิงได้หรือเปล่าเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับตีลังกาโอ้โหนี่ครับจังหวะของนิธิสามคนครับสามประสานในแดนหน้าครับ โอ้ต้องบอกว่า จังหวะนี้ต้อง ทำได้ดีตั้งแต่จังหวะที่แตะบอลแล้วอ้อมตัวไปเล่นครับ โอ้นี่ใครเคยดูเบิร์กแคปครับยิงจังหวะที่แตะอ้อมตัวแล้วมาวิ่งอ้อมไปเล่นแล้วยิงเข้าเนี่ยโอ้โหลูกนี้ใกล้เคียงเลยครับ แต่ว่าไม่ได้ไปยิงครับจังหวะไปส่งต่อครับโอ้โหสวยครับ จังหวะสามประสานเมื่อสักครู่นี้ทางด้านสมาคมวัฒนธรรมนี่หาบอลไม่เจอเลยครับ โอ้โหเติ้ลวันนี้ต้องบอกว่ายังมีช่องว่างครับ 3-0 นี่ลำบากแล้วสำหรับสมาคมวัฒนธรรม3ประตูกับอีก6นาทีครับอย่างน้อยๆเฉลี่ยนี่2ประตูต้องได้1ลูกครับ บางอยู่แล้วก็หลุดออกหลังไปตั้งไปจากปากประตูขึ้นมาครับโอ้โห ตอนนี้ต้องรีบครับ อ้าวแล้วมีผู้เล่นบาดเจ็บครับ จะมีเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับโอ้เหมือนกล้ามเนื้อกระตุกครับ จะมีน่าจะเปลี่ยนตัวเลยครับ ผู้เล่นในแนวรุกครับตุ๋ยครับ ออกมาตอนนี้เอาไอซ์ลงมาอีกคนหนึ่งครับมีไอซ์2คนครับสำหรับนิธิ ลงมาเล่นแทนตุ๋ยเลยครับเป็นมิดฟิลด์เหมือนกันครับไอซ์ แล้วตอนนี้ผู้เล่น ของสมาคมวัฒนธรรมวันนี้ต้องบอกว่าฟอร์มแต่ละคนนี่ก็ drop ลงไปพอสมควรครับเล่นต้องบอกว่าต่ำกว่ามาตรฐาน ทั้งนุ้ยครับผู้เล่นตัวรุกครับนุ้ยกล้องนี่วันนี้ยังทำผลงานได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับกล้องมาเองครับตอนนี้ ไปเองหรือเปล่าครับหลุดมาสุดใจแล้วเปิดโอ้โหเนี่ยเล่นยากไปหน่อยครับจังหวะสุดท้าย พยายามจะพาบอลทะลุเองครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวให้เป็นประโยชน์แต่ว่าจังหวะนี้พอหลุดไปได้ก็จริงครับแต่เปิดมานี่ไม่มีอะไรครับ เบิร์นขึ้นมาครับอ้าวแล้วลื่นล้มไปครับ เข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาหลังครับ เพราะฉะนั้นเกมในคู่ถัดไปนี่ยังไงเตรียมตัวได้เลยครับไมเฟนจะลงสนามเจอกับทางด้านมิดฟิลด์ครับ โอ้แล้วจ่ายบอลลูกนี้เพื่อนเล่นไม่ได้ครับ เอาจะสวนกลับโอ้โหลุยขึ้นมาทางขวาว่างครับยิงแล้วก็แม่ลงตัวปัดได้ครับโอ้โหเสาละเสาสองครับโอ้โห นี่ครับโอ้วิถีบอลต้องบอกว่าโอ้โหถ้าไม่ปัดนี่ตรงกรอบแน่นอนครับจังหวะนี้ยังปัดติเสธไปได้ผู้รักษาประตูตั้งเล่นเร็วมาแล้วยิงสวนเอ้าแล้วแม่จังหวะสุดท้าย ยังติดขาผู้รักษาประตูออกไปครับ ยังเป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับของ นิธิศ ยัดเข้ามาแปะให้เพื่อนไม่ได้ครับจังหวะนี้โอ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ค่อยๆเซตขึ้นมาครับ นุ้ยโอ้โหวันนี้ลงมายืนค่อนข้างจะต่ำครับ จบจากเกมคู่นี้ครับในคู่ถัดไปเนี่ยเตรียมตัวได้เลยครับ ทางด้านไมเฟนครับจะลงสนามเจอกับมิดฟิลด์ครับ ล็อกมาลูกนี้ ไม่ผ่านครับเตะทิ้งออกมาเลยครับ ทีบอกมาทางซ้ายครับเพชร จะไปเล่นลูกนี้เล่นยากครับดูครับ บางทีไปเก็บบอลไว้กับตัวเองนานเกินไปวันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับสำหรับทางด้านสมาคมรัธรรมครับ ปกติเนี่ยต่อบอลกันเท้าสู่เท้าใน speed บอลค่อนข้างจะเร็วครับแต่มีการเปลี่ยนตัวครับเดี๋ยวต้องรอลูกตายต่อไปครับ เพชร ลุยขึ้นมาเอง3 คน 4 คนดู วนหน้าวนหลังอยู่แล้วก็ล้มไปวุฒิศิลป์ให้ฟาวครับมากระแทกครับโอ้ลูกนี้วุฒิศิลป์ เหมือนจะแจกใบเหลืองจะมีการเปลี่ยนตัวด้วยข้างสนามครับ มาดูฟรีคิกครับของ สมาคมธรรมครับเพชรอยู่ที่บอลครับ เพชรเปิดยัดเข้าไปในกรอบเขตโทษไอ้ยังมงทิ้งมาได้ครับจังหวะสอง ยังชิงความได้เปรียบกันอยู่ครับให้ออกมาทางขวาแม็กลงมานี่ก็ถือว่ายัง ไม่ได้เติมเกมลุก ตามสไตล์ครับปกตินี่เล่นเป็นวิงแบ็คเติมเกมลุกแต่ผมบอกว่าเติมมันเลยเกมนี้ยังทำได้ไม่ดีครับ โมงเช็ดออกมาสวยด้วยครับโอ้ท็อป ทิ้งบอลยาวออกมาข้างหน้าก็ ลึกครับออกข้างไปครับ ลุย ฟาวครับจังหวะไปพัวพันแล้วเล่นเร็วตอนนี้ต้องรีบแล้วครับสมาคมธรรมไปเอามาทางขวาบอล โอ้ให้ไม่ดีครับด่ากลับมาได้ครับนิธิโอ้ ไหลทางซ้ายว่างอยู่ครับเอกหลบมา แล้วฟาวไปแล้วขอโทษกันครับขอโทษกันครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันยังไงขอโทษกันครับไม่ต้องไปเถียงกันครับ นี่นะจังหวะบางทีเราไม่ได้ตั้งใจนี่ก็ บอลตามหลังหรือว่าน้ำอยู่ครับยังไงเรา กระทบกระทั่งกันบ้างครับในสนามก็รู้จักขอโทษกันครับ เป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับ มาดูฟรีคิกทางด้านซ้ายครับของนิธิครับ ยิงไกลครับไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับครับสมาคมธรรมแต่ออกมาทางซ้ายครับ เพชรว่างอยู่ครับมีพื้นที่ครับตัวนี้ยังไงครับเจอลุมสองแหวกมาได้ตรงกลางยังไม่มีใครมารับบอลครับเพชรไปเองแล้วยิงฉลับเอาเข้าทางครับตอนนี้ยิงโอ้โหติดเซฟอีกครับมานี่ครับโอกาสเน่งๆแบบนี้ยังทำไม่ได้ครับเราโหม่งจังหวะนี้เติ้ลหนุนอีกทีหนึ่งเพชร จังหวะสองบังอยู่ แล้วก็กระดกข้ามมาได้คราวนี้โอ้คราวนี้เพชรไปดันครับ ผู้ตัดสิน โดนครับแม่เนี่ยไปใช้ศอกดันครับเมื่อสักครู่ครับนี่ผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้นครับแล้วจ้องอยู่แล้วครับ จังหวะมือกลางออกมาชัดเจนครับจังหวะไม่ได้ขึ้นครับแม่ก็เร็วว่า ต่อหน้าต่อตาครับ โดนใบเหลืองไม่คนครับโอ้สามใบเหลืองติดต่อกันครับแม่ ช่วงท้ายเกมนี่ต้องลอง ใจเย็นๆกันนิดนึงครับ บางทีเนี่ย กระทบกระทั่งกันบ้างนี่ต้องใจเย็นๆครับเอาแล้วโอ้โหกล้องทันหรือเปล่าครับจังหวะที่คิดถึงก่อน บอล ไอโอ้โหย้อนหลังกล้องครับมา ขยับลงมาล้วงบอลครับเพื่อนให้เผื่อเยอะกันไปหน่อยครับจังหวะนี้ไม่เข้าใจกันเองครับ ตอนนี้เวลาจริงเนี่ยไม่เหลือแล้วครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับแม็กครับเชิญที่กลางสนามก่อนครับ ยังไงรบกวนทั้งสองทีมเชิญที่กลางสนามก่อนครับทั้งสมาคมรักธรรมครับแล้วก็ นิธิครับจังหวะไหนกระทบกระทั่งกันบ้างครับในเกมครับอยากให้ทั้งสองทีมครับเดินจับไม้จับมือกันครับเป็นการแสดงสปิริตครับไม่ว่าทีมของผู้ท่านจะแพ้หรือจะชนะครับยังไงก็มาแสดงสปิริตครับช่วงท้ายเกมขอบคุณมากครับทั้งสองทีมครับทั้ง สมาคมรักธรรมครับกับทางด้านนิธิครับวันนี้ก็เรียกว่าจังหวะไหนกระทบกระทั่งกันบ้างครับแรงไปบ้างเบาไปบ้างก็ขอโทษ